ไหนลองดิใครๆก็ว่ามันแรงแรงจริงวะเนี่ย เฮ้ยเซตไหนเนี่ยโอ้โห มาผิดแล้วเนี่ย เออ ลองหน่อยสิใครๆก็ว่ามันแรงแรงจริงปะเนี่ย แรงจริงหรือเปล่า เจอตูเลนด้วย เฮ้ยไปคาเฟนี่โอ้โหจะมา แย่งคลิปทำไมเนี่ยโอ้โหกู
Where do I go next?
แย่งคลิปเพื่อ แม่ เอาดิโทนอะโทนเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ ตูเลนมาตูเลนมามาหน่อยดิตูเลนมา ปั๊บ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 เอาดิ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 ปั๊บปั๊บอุ้ยจะตายนะตายนะ เอ้ยคาเฟนี่เอาหน่อย โดนนั่นน่ะโดน เอาต่อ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 เอ้ยมีนะเอาดิเฮ้ยเอาดิเอาดิ โอ้โหสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเอ้ยช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยถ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 อย แม่เกือบตาย ถอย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  โอ้โห อะไรวะโดน first blood ไปแล้วนี่วะใครวะ โอเมก้าเหรอ
Damnation. Tough choice.
ปล่อยอย่างเดียวเหรอไม่รู้จะอัพ
An enemy has been defeated.
skill ไหนนำก็ไม่รู้ ไม่เคยเล่นด้วยอ๋อลิงออกมา ไม่ทันไม่ทันเกือบตายอีก
Needles, needles, needles!
ใจเย็นใจเย็นล่างกันใจเย็น
An ally has been defeated.
โอ้คาเฟนี่กูโดนเกี่ยวไงวะนะ
An ally has been defeated.
โอ้โหตายสองเลย โอ้ยับแล้วมั้งนะบน มันจะไม่ทันกู กูก็คงจะโอ้กูก็จะตายไปด้วยป่ะนะ
Where do I go next?
เอาเอาโดนพิษดิติดพิษนะน่ะติดพิษนะน่ะ แตกวะน่ะ เอาเอาเอาโทนเอาแตกนะโดนพิษโดนพิษ แตกนะน่ะแตกนะน่ะ เออแตกนะน่ะ แตกนะน่ะแตกนะน่ะ
An ally has been defeated.
เออ ลิงไม่กันกลางให้เลยเพื่อน แตกนะน่ะ อ้าว
Your team has destroyed a tower.
อะไรอะไรตูเลนอะไร ลิงตบดิตบดิลิงโอ้โหตบดิเพื่อนตบดิตบดิเพื่อนตบดิเอาตบดิเพื่อนตบดิ ตบดิ มามาเร็วมากลางมากลาง มันจะตายแล้วตูเล่นน่ะ โอ้โหโอ้ยลิงมันก็มีลิงนี่หว่าโอ้โหลืมเห็น
Has been defeated.
โอ้ย
Enemy double kill.
ตาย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 กู
An ally has been defeated.
อ้าว
An enemy has been defeated.
สลายหายไปในพริบตา เฮ้ยบนบนไปบนก่อนไปไป
On my way.
เอ้ยเด็กต้าไม่สลับเลนวะ
An enemy
เอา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 ตายแล้วนะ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 ตูเล่นตายแล้วนะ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 
defeated.
ตายแล้วนะ
Your tower has been destroyed.
ตายแล้วนะ
Needles, needles, needles!
An enemy has been defeated.
ทำเป็นเล่นไปนะทำเป็นเล่นไปนะตายนะตายนะตายนะ ตายนะทำเป็นเล่นไปนะตายนะ
They must see I only want the best.
เอามาดิเพื่อนเอามาดิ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 โทนะเอามาดิเอามาดิโอ้โหไม่มีใครเข้าเอาเฮ้ยบ้าเอ้ยไม่เข้าอ่ะแอบทำแพ้อะไรเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย อืม โอ้
I will not let you go so easily.
ถอยถอยโอ้โหไม่กล้าตายมึงโอ้ มึงก็เล่นกันอะไรวะเนี่ย
Kratos has been defeated.
กลางกลางเพื่อนกลางกลางกลาง
Where do I go next?
กลางกลางมึงเห็นไหมเนี่ยกลางโอ้โห
An ally has been defeated.
โอ้
An enemy has been defeated.
ตายโทนมึงติดพิษตายไปซะ
Onslaught.
Nothing starts the day
ไปล่างมั้ง
like a shot of viper venom. You should feel it in a moment.
Bloodbath.
An ally has been defeated.
โดนคาเฟนี่โอ้
An ally has been defeated.
อะไรของมึงเฮ้ยออกมาดิเฮ้ยถอยถอยถ้าไปทำแพ้ อะไรของมึงอะ
Your team has destroyed a tower. Dominating.
มามาเอากลางเร็ว
The enemy tower.
มาเอากลางมาเอากลาง
But they must see, I only want the best.
ไอ้น่ายืนล่อว่ะ ยืนล่อว่ะเด็กต้ามึงไม่เข้าหน่อยวะเพื่อน อืม
Legendary.
ตายป่ะต้องตายป่ะ ต้องตายป่ะ
Double kill.
ต้องตายป่ะ ต้องตายป่ะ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 ตายป่ะ ติดพิษป่ะ ติดพิษป่ะติดพิษป่ะ ต้องติดพิษป่ะ
Enemy has been defeated.
ติดพิษป่ะ ติดพิษป่ะติดพิษป่ะติดพิษป่ะ
Your team has destroyed a tower.
ติดพิษป่ะ มาดิตีป้อมดิ ตีป้อมดิตีป้อมดิเพื่อน
Legendary.
ตีป้อมดิเออตีป้อมดิ เอาอีกดิเอาอีกดิ
Your team has destroyed a tower.
เอาดิเอาดิ เอาดิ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  เอาดิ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 เอาช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิเออ
Your team has destroyed a tower.
เอาดิ เอาดิเอาตีจบจบเลยจบดิจบดิจบดิเอาจบดิจบดิเอาจบดิเอาเออแบบนี้สิเออ มันได้แบบนี้
Victory!
ฮัตโต